เนาะพี่น้อง เนาะ เสียงกี้เนาะ เสียงกี้หมูเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้ผ้าขี้ริ้วเนาะพี่น้อง Maewhan ก็ได้ผ้าขี้ริ้วเนาะค่ะ ชิ้นบักใหญ่เลยเนาะ นะคะ Maewhan จะจุเนาะพี่น้อง นะคะ ลวกนะคะ ลวกจุเนาะ นะคะ ใหญ่เลยเนาะค่ะพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วเนาะ แล้วก็เสียงกี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ Maewhan สิเฮ็ดแจ่วขมๆจุเนาะ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ Maewhan ก็หั่นแล้วเนาะ หั่นแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ จะลวกเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้จะจุนะคะ ลวกจุเนาะค่ะเนาะ ได้เสียงกี้มาห้าอันเนาะค่ะพี่น้อง ห้าก้อนเนาะ แล้วก็ผ้าขี้ริ้วเนาะค่ะ ผืนบักใหญ่เลยเนาะค่ะ มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ Maewhan ก็แล้วแล้วเนาะค่ะ Maewhan ลวกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็มีแจ่วดีเนาะ ขมๆเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วดีขมๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นสลัดแก้วเนาะพี่น้อง Maewhan ซื้อมากินกับเนาะ เป็นสลัดแก้วเนาะค่ะเนาะ ล้างเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นะคะ เรามีนึ่งปลาตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ปลาตัวหนึ่งนะ นะคะ มาเด้อค่ะ มากินนำ Maewhan เนาะ พี่น้อง มาเนาะค่ะ แซ่บๆเลยเนาะ นะคะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ พี่น้องเอ๋ย นะคะ กินนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ นึ่งปลาเนาะ นะคะ สลัดแก้วเนาะพี่น้อง อันนี้น้ำจิ้มขมๆเนาะ เนาะ นะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องในลวกเนาะค่ะ ลวกแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเสียงกี้เนาะ เป็นเสียงกี้หมูเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผ้าขี้ริ้วเนาะพี่น้อง เนาะ มาเด้อค่ะ เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะ มาเนาะ แซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะ ข้าวแลงเนาะ กับแจ่วขมๆเนาะพี่น้อง เนาะ นะคะ มาเด้อค่ะ มาเด้อนะคะ แซ่บๆเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Maewhan พามากินจุเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจุ อันนี้เนาะค่ะเนาะ สุกเนาะพี่น้อง นะคะ เสียงกี้กับผ้าขี้ริ้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะ นะคะ Maewhan ลวกแล้วเรียบร้อยเนาะ นะคะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันเนาะ แจ่วขมๆเนาะพี่น้อง แจ่วขมๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีอันสลัดแก้วเนาะพี่น้อง นะคะ มาเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆคือเก่าเนาะพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆคือเก่าเนาะ ข้าวฮ้อนๆคือเก่าเนาะ นะคะ มาเด้อค่ะพี่น้อง กินนำกันเนาะ แจ่วขมนะพี่น้อง สลัดแก้วนะพี่น้อง แซ่บคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ เนาะ เต็มถาดบางอย่างเนาะพี่น้อง กรอบนะคะ กรอบกรอบพี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว สำหรับคนแข้วดีนะพี่น้อง นะคะ